วันนี้ธาราจะพาคุณผู้ชมไปชมที่ดิน สอง ไร่พื้นที่ตำบลวังดาล อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ที่ของเราจะห่างจากสถานีรถไฟหนองศรีวิชัย โรงเรียนหนองศรีวิชัยเข้าไปประมาณ ห้า กิโลเมตร
คิดถึงวันฝนที่เธอและฉันเคยต้อง
ถนนทางหลวงชนบทครับ เส้นทางลัดจากถนน สามสิบสาม ไป สามศูนย์สี่ ที่แปลงนี้โฉนดคุดแดงนสสี่จ เนื้อที่ สอง ไร่ครับ ขายยกแปลงอยู่ที่ หกแสน รวมโอนให้กับคุณลูกค้า
ไม่มง แต่สวรรค์อินโม
ที่ของเราจะห่างจากถนนคอนกรีต ทางเข้าหมู่บ้าน เข้าชุมชนนะฮะ ห่างเข้าไปประมาณ สองร้อย เมตรถึงแปลงของเรา
ได้ยาก
ไฟฟ้าสาธารณะครับ
ต้องกังวลใจ
ถนนสาธารณประโยชน์ลูกรัง
ที่ดินรายคอ
สอง ไร่ครับ
บริการด้วยใจ
ที่โซนนี้ตำบลวังดาล อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี คุณผู้ชมคุณลูกค้าที่ต้องการมาชมพื้นที่ครับ ปักหมุดที่วัดบุญนาคโพเพชร ที่ของเราจะอยู่ใกล้กับวัดบุญนาคโพเพชร
สังหอปราจีนไม่ทำให้เสียเวลา
มือจึงเก่งเกษตรใช้งานได้คงทน บ้านสวนติดครอมพร้อมให้คุณสนอง แท้รับบริการอย่างแข็งขันไม่เป็นบอกว่า ลูกขอคือรักก็
มาถึงแล้วครับที่ของเราจะอยู่ฝั่งขวามือ ปัจจุบันเนี่ยนะครับปลูกกล้วยไว้เต็มแปลง คุณผู้ชมที่กำลังมองหาพื้นที่ทำบ้านสวน บ้านพักวัยเกษียณครับ ซื้อเป็นมรดกให้ลูกหลาน พื้นที่ตรงนี้เหมาะเลยทีเดียวครับ แปลงนี้เราต่อน้ำประปามาให้กับคุณลูกค้าแล้วนะครับ ไฟฟ้าจะห่างอยู่ประมาณ ห้าสิบ เมตร นะครับทั้งแถบเลยครับที่ตรงนี้ต้องการขายด่วนครับ สอง ไร่ ยกแปลง หกแสน โฉนดคุดแดงนสสี่จ คุณผู้ชมคุณลูกค้าที่สนใจแวะมาชมได้เลยครับ ในพื้นที่ปลูกกล้วยไว้ให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย ที่โซนนี้น้ำไม่ท่วมครับ เป็นที่โคกเพียงปรับระดับเพียงเล็กน้อยก็สามารถที่จะปลูกสร้างบ้านสวนได้แล้วครับ ที่ดินโซนตำบลวังดาลครับ สามารถปลูกทุเรียนปลูกผลไม้อย่างอื่นได้เช่นกันครับ มีแปลงปลูกทุเรียนได้ผลผลิตแล้ว หลายแปลงทีเดียว นะฮะโฉนดคุดแดงครับ รูปแปลงตามรูปโฉนดครับ
คุณผู้ชม
ลูกค้าที่สนใจครับติดต่อธาราเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ธารายินดีที่พาคุณผู้ชมเข้าชมที่ดินแปลงนี้พื้นนี้ วันนี้ธารากลับขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมกับขอบพระคุณอย่างสูง ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพพลามัยแข็งแรงตลอดกาลครับ ไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่เจ็บคิดหวังสิ่งใดขอให้สมใจปรารถนาทุกสิ่งอย่าง
สายลมพัดผ่านบ้านสวนริมคลอง
การงานธุรกิจกิจการราบรื่น เงินไหลนองทองไหลมาเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน
ฉันวันฝนที่เธอได้ฉันเสีย
โชคดีมีชัยทุกท่านวันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ
เทโรพระกำลังใจผมคง อีกต้นไม้แค่เพียงเข้ามา ที่ดินแปลงไหน แปลงเล็กไม่โม แต่สวรรค์อีเหมาะสมไม่ผิดหวัง ตัวสร้างร้างร้อนหรือบ้านสวนเป็นไป ไม่ได้ยาก รับรองว่าถูกใจไม่ต้องกังวลใจสักนิด